นิทานเวตาลเรื่องที่10ดังนั้นพระเจ้าตริวิกรมเสนจึงได้เสด็จกลับไปที่ต้นอโศกอีกครั้งหนึ่งเพื่อจับตัวเวตาล เมื่อจับได้แล้วก็ทรงเหวี่ยงขึ้นพระอังสา เสด็จมุ่งหน้าไปยังที่นัดพบกับโยคีโดยไม่ปริปรากใดๆเลย เวตาลเห็นพระราชาทรงเงียบอยู่ก็กล่าวขึ้นว่า ราชะ ตอนนี้พระองค์ก็เหน็ดเหนื่อยมากแล้วเต็มที ดังนั้นข้าจะเล่านิทานสนุกๆให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เพื่อจะได้ขับไล่ความเหน็ดเหนื่อยให้หายไป โปรดฟังเถิด แต่ปางบันยังมีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าวีรพาหุ เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญอย่างยอดยิ่ง คำสั่งของพระองค์นั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระราชาทุกแว่นแคว้นจะต้องรับไว้เหนือเศียรเกล้า ทรงครองราชย์ณนครอันโออา ชื่อนครอนงคปุระ ในนครนี้มีเศรษฐีผู้หนึ่งอาศัยอยู่ ชื่ออัตทัต ไวยสยบดี หรือหัวหน้าพ่อค้าผู้นี้มีบุตรชายผู้หนึ่ง ชื่อธนทัต และมีบุตรหญิงผู้เป็นรัตนะแห่งสตรีทั้งหลาย มีชื่อว่ามัทนะเสนา วันหนึ่ง ขณะที่มัทนะเสนากำลังเล่นอยู่กับเพื่อนในสวน ชายหนุ่มบุตรชายวานิชชื่อธรรมทัต ซึ่งเป็นสหายของพี่ชายของนางผ่านมาเห็นเข้า ก็ตกตะลึงในความงามอันประกอบด้วยเสน่ห์อันลึกล้ำของนาง ผู้มีอกอันเต็มอิ่ม มีคอเป็นสามปล้อง ราวกับริ้วคลื่นในทะเลสาบ มีเอวอันบางสลวย รับกับสะโพกอันกลมกลึง ชายหนุ่มมองนางด้วยความรักอันรุนแรง ราวกับถูกศรกามเทพพรั่งพรูเข้าสู่หัวใจ พลางรำพึงในใจว่า อนิจจาเอ๋ย หญิงผู้นี้ช่างงามจับใจจริงหนอ ใครเล่าจะรู้ว่า นางนั่นคือเหยื่อซึ่งกามเทพส่งมาให้เราต้องหลงไหลเพ้อคลั่งเหมือนคนขาดสติ และศรอันคมกล้านี้สิหนอที่พาหัวใจของเราจนแยกเป็นเสี่ยงๆยังไม่เวทนาปราณี เมื่อรำพึงดังนี้ ชายหนุ่มก็หยุดยืนจ้องดูนางสายตาไม่กระพริบ จนเวลาอันยาวนานผ่านไป มีอาการดังนกจากพรากที่โหยหาคู่ของมันฉะนั้น ในที่สุด นางมัณฑนะเสนาก็กลับเข้าบ้านของนาง ทิ้งให้ธรรมทัตเฝ้าแลตามด้วยความเสน่หาอาลัย เมื่อนางลับสายตาไปแล้ว ความทุกข์ก็กลับมาสุมอก ทำให้ร้อนรุ่มในใจเหลือที่จะทนทาน ขณะนั้นดวงอาทิตย์ก็คล้อยต่ำลงทางทิศตะวันตก เหมือนกับว่ายังอาลัยที่จะมิได้พบเห็นเธออีก ดวงจันทร์เมื่อถึงเวลาดอกบัวกมุดเริ่มขยายกลีบเบ่งบานในราตรี ก็ค่อยเคลื่อนขึ้นสู่ท้องฟ้า เปล่งรัศมีสีนวลใยแผ่ซ่านไปทั่วนพดล เหมือนจะช่วยปลอบใจที่รุ่มร้อนของชายหนุ่มให้บรรเทาลง ธรรมทัตกลับไปบ้าน ใจยังคิดถึงนางอยู่ตลอดเวลา นอนพลิกกระสับกระส่ายอยู่ไปมาบนเตียง ถึงแม้ว่ามิตรสหายและญาติพี่น้องจะซักถามเช่นไร เขาก็ไม่ตอบ หัวใจปั่นป่วนเพราะฤทธิ์กามเทพ ตกถึงเวลากลางคืน ชายหนุ่มก็เคลิ้มหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ใจที่คิดถึงแต่นางอยู่มิวาย ทำให้ฝันเห็นนางผู้เป็นที่รัก ถึงเวลาเช้าตื่นขึ้นรีบแต่งตัวให้งดงาม ออกไปดักดูนางที่สวนอีก พยายามแอบแฝงไม่ให้ใครเห็น พอถึงเวลานางก็เข้ามาในสวน ชายหนุ่มแลเห็นก็ดีใจแทบจะวิ่งเข้าไปกอด เขาพร่ำรำพันต่อนางด้วยถ้อยคำอันอ่อนหวาน แสดงความรักที่เขามีต่อนางอย่างเหลือล้น แต่นางตอบด้วยความไม่ยินดียินร้ายว่า ข้าเป็นหญิงที่มีคนมั่นหมายแล้ว บิดาของข้าได้ยกข้าให้เป็นคู่มั่นของหนุ่มพ่อค้าคนหนึ่ง ชื่อสมุทรทัต และข้ากำลังจะแต่งงานกับเขาภายในเร็ววันนี้ ฉะนั้นท่านจงกลับไปเสียเถิด และอย่าให้ใครเห็นเข้า เดี๋ยวจะเกิดความเดือดร้อนเปล่าๆ แต่ธรรมทัตกล่าวแก่เธออย่างหนักแน่นว่า ช่างมันเถิด อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ข้าจะมีชีวิตอยู่โดยปราศจากเจ้าไม่ได้ เมื่อบุตรีไวยสยะได้ฟังดังนั้นก็ตกใจ กลัวว่าเขาจะใช้กำลังบังคับนาง จึงกล่าวว่า ข้าขอแต่งงานก่อน และขอให้พ่อของข้าได้ปลื้มใจ ที่ลูกจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสมตามความมาดหมายของท่านก่อนเถอะ หลังจากนั้นข้าจะกลับมาหาท่าน เพราะความรักของท่านได้ชนะใจของข้าแล้ว เมื่อธรรมทัตได้ฟังดังนี้ก็กล่าวว่า ข้าไม่อยากจะกอดผู้หญิงที่ถูกชายอื่นกอดเสียแล้วดอก ก็ภมรไหนเล่าจะปรารถนาดอกบัวที่ผึ้งตัวอื่นย่ำยีเสียแล้ว นางได้ฟังก็ตอบว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะรีบมาหาท่านในทันทีที่แต่งงานเสร็จ หลังจากนั้นข้าจึงจะตามสามีไป แม้นางจะสัญญาดังนี้ ชายหนุ่มก็ยังไม่ยอมปล่อยนางไป จนกว่านางจะทำให้เขาเชื่อใจ ด้วยการปฏิญาณสาบานเสียก่อน จนเมื่อนางยอมกระทำแล้ว เขาจึงปล่อยนางไป และนางก็กลับไปเรือนด้วยความวิตก เมื่อวันที่กำหนดว่าฤกษ์ดีมาถึง และงานพิธีสมรสได้ผ่านไปแล้ว นางมัทนะเสนาก็เดินทางไปบ้านสามี ใช้เวลารื่นรมอยู่กับเขา ด้วยเวลาอันสมควร อย่างไรก็ดี นางพยายามผลักอ้อมกอดของเขาให้หลุดพ้น และแสดงอาการเฉยเมย ครั้นเมื่อสามีซักถามสาเหตุ นางก็น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาจึงคิดในใจว่า นางคงไม่รักเราหรอก แล้วกล่าวแก่เธอว่า ถ้าเจ้าไม่รักข้า ข้าก็ไม่รักเจ้าเหมือนกัน ไปสิที่รัก ไปหาชายคนที่เจ้ารักเถิด ไม่ว่าจะเป็นชายใดก็ตามที เมื่อได้ยินสามีพูดดังนี้ มัทนะเสนาก็กล่าวอ้อมแอมด้วยความละอายว่า ข้ารักท่านยิ่งกว่าชีวิตของข้าเสียอีก อย่าทำหน้าบึ้งตึงอย่างนั้นสิ สัญญาแก่ข้าว่าท่านจะไม่เอาโทษ และสาบานให้ข้าฟังก่อนสิ สวามีของข้า แล้วข้าจะเล่าให้ท่านฟัง เมื่อนางกล่าวดังนี้ สามีของนางก็จำต้องยอมรับเงื่อนไขอย่างไม่เต็มใจ นางจึงกล่าวต่อไปด้วยความละอาย รันทด และหวาดกลัวว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อธรรมทัต เป็นเพื่อนของพี่ชายข้า เขาแลเห็นข้านั่งลำพังอยู่ในสวนจึงเข้ามาหา และระบายความในใจว่าเขาตกหลุมรักข้ายังถอนตัวไม่ขึ้น และเมื่อเขาทำท่าจะปลุกปล้ำข้าด้วยกำลัง ข้าก็กลัวว่าการกระทำเช่นนั้น จะทำให้พ่อต้องได้รับความอับอาย และสูญเสียผลบุญในการจัดให้ลูกสาวได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา และเพื่อไม่ให้มีข่าวนินทาว่าร้ายในภายหลัง ข้าจึงตกลงทำสัตย์สาบานแก่ชายผู้นั้น ว่าเมื่อข้าแต่งงานแล้วจะมาหาเขาครั้งหนึ่งก่อนจะตามสามีไป เพราะฉะนั้นข้าจึงต้องรักษาสัจจะที่ให้ไว้แก่เขา ข้าแต่สวามี อนุญาตให้ข้าไปเถิด ข้าจะไปหาเขาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะกลับมาหาท่าน ทั้งนี้เพราะข้าไม่อาจจะตระบัดสัตย์ต่อใครได้ ตั้งแต่ข้ายังเป็นเด็กแล้ว สมุทรทัตได้ฟังก็รู้สึกปวดแปลบในหัวใจ เหมือนถูกสายฟ้าฟาดในทันทีทันใด รู้สึกเป็นพันธะผูกพันที่เขาได้ให้นางไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขารำพึงอยู่ในใจว่า โธ่เอ้ย นางมีรักต่อชายอื่นเสียแล้ว นางจะต้องไปแน่นอน เราจะทำให้นางต้องเสียคำพูดได้อย่างไร สู้ปล่อยนางไปดีกว่า จะกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้นางไว้เป็นภรรยาด้วยประโยชน์อันใด เมื่อไตร่ตรองดีแล้ว เขาก็ปล่อยให้นางไปตามปรารถนา นางก็ลุกขึ้นแล้วเดินจากบ้านสามีไป ในขณะนั้นดวงจันทร์อันมีรัศมีเย็นก็โผล่พ้นแนวเขาขึ้นมา แสงจันทร์จับพุ่มไม้ใบหญ้าแลเห็นตะคุ่มตะคุ่ม ดอกบัวกระมุดก็แย้มกลีบสลับสล้างและสะพรั่งในบึง ขณะที่นางก้าวเดินไปข้างหน้ายังใจลอย ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าไล่มาข้างหลัง และมีมือยื่นมาคว้าชายเสื้อของนางไว้ นางเหลียวกลับไปด้วยความตกใจก็พบโจรผู้หนึ่ง มันตะคอกถามว่า เจ้าเป็นใคร ออกมาเดินกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้จะไปไหน นางมัทนะเสนาได้ฟังโจรตะคอกก็ตัวสั่นด้วยความกลัว แข็งใจตอบว่า มันเรื่องอะไรของเจ้า ปล่อยข้าไปเถิด ข้ามีงานสำคัญจะต้องไปทำ โจรได้ฟังก็กล่าวว่า ข้าเป็นโจรจะปล่อยเจ้าไปได้อย่างไร ได้ยินดังนี้นางก็อ้อนวอนว่า ปล่อยข้าไปเถิด ข้ามีเครื่องประดับติดตัวราคาไม่น้อย ข้าจะให้เจ้าทั้งหมด นางรูปสวย โจรพูดพลางจับตาดูนางไม่วางตา ข้าจะปรารถนาอันใดกับเครื่องประดับเหล่านี้ ถ้าข้าจะต้องการก็มีแต่ตัวเจ้าเท่านั้นดอก ว่าที่จริงข้าก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยอย่างนี้มาก่อน ดูหน้าเจ้าสิ งามเปล่งปลั่งเป็นนวลใยราวแก้วมุกดา ผมดำเหมือนนิลมณี เอวเหมือนเพชรรัตน์ แขนขาก็งามดังทองสรึงคี แล้วเท้างามแดงราวกับแก้วทับทิมอย่างนี้ ข้าไม่ปล่อยให้หลุดมือไปหรอก เมื่อโจรกล่าวดังนี้ นางมัทนะเสนาก็จำต้องเล่าความจริงให้มันฟังโดยตลอด และกล่าววิงวอนว่า ขออภัยเถอะ ข้ามีพันธะจะต้องปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้ แต่เมื่อเสร็จธุระแล้วข้าจะรีบกลับมาหาท่าน ถ้าท่านจะรออยู่ที่นี่ก่อน เชื่อข้าเถอะ ข้าไม่เคยผิดสัญญาต่อใคร เมื่อโจรได้ยินดังนั้นก็ปล่อยตัวนางไป เพราะเชื่อว่านางคงพูดความจริง เมื่อนางไปแล้วเขาก็นั่งคอยอยู่ณที่นั้น โดยหวังว่านางจะกลับมา ฝ่ายนางเมื่อละจากโจรแล้ว ก็รีบเดินมาหาธรรมทัตไวยสยบุตร เมื่อเขาแลเห็นนางออกมาจากป่าก็ถามนางว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้ฟังเรื่องราวแล้ว ก็ไตร่ตรองอยู่ชั่วขณะหนึ่งจึงกล่าวว่า ข้าดีใจที่เจ้ารักษาคำพูดอย่างแท้จริง แต่ว่าข้าจะทำอะไรกับหญิงผู้เป็นภรรยาของชายอื่น ฉะนั้นจงกลับไปตามทางที่เจ้ามานั่นแหละ ก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า เมื่อเขาสั่งให้นางกลับ นางก็กล่าวว่าก็ได้ และณที่นั้นกลับไปหาโจรซึ่งกำลังคอยนางอยู่ณที่เดิม โจรแลเห็นนางกลับมาก็กล่าวว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเมื่อเจ้าไปถึงที่นั่น นางมัทนะเสนาก็เล่าความจริงโดยตลอดว่าเหตุใดพ่อค้าหนุ่มจึงปล่อยให้นางกลับมา โจรได้ฟังก็กล่าวว่า จงกลับไปหาสามีของเจ้าเถิด ข้าเห็นใจในความสัตย์ซื่อของเจ้าที่มีต่อข้าแล้ว ข้าไม่หน่วงเจ้าไว้ให้เสียเวลาหรอก เอาเครื่องประดับของเจ้าไปด้วย ดังนั้นโจรก็ปล่อยนางไป และเป็นเพื่อนตามไปส่งนางจนถึงบ้านของสามี และดีใจที่ตนมิได้กระทำให้นางต้องเสื่อมเสียเกียรติ นางอำลาโจรแล้วแอบเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆ และตรงไปหาสามีของนาง เล่าเรื่องให้ฟังโดยตลอดไม่ได้ปิดบังแม้ความจริงข้อหนึ่งข้อใด ส่วนสมุทรทัตได้เห็นภรรยาของตนเป็นผู้บริสุทธิ์ และรักษาวาจาสัตย์ไว้อย่างมั่นคงดังนี้ ก็รับนางไว้ด้วยความยินดี และครองคู่อยู่ด้วยกัน ด้วยความสุขตั้งแต่นั้นมา เมื่อเวตาลเล่านิทานจบลงก็ถามพระราชาว่า โอ้ราชา ขอได้บอกข้าสิ ว่าในจำนวนบุรุษ3คนนั้น ใครเป็นคนที่ใจกว้างที่สุด อย่าลืมล่ะ ถ้าพระองค์รู้แล้วไม่ตอบ พระเศียรของพระองค์จะต้องแตกเป็นร้อยเสียง พระเจ้าตริวิกรมเสนได้ฟังเวตาลพูดดังนั้น ก็ตรัสทำลายความเงียบขึ้นว่า ในจำนวนบุตรทั้ง3คนนั้น ข้าเห็นว่าโจรนั่นแหละเป็นคนที่ใจกว้างอย่างแท้จริง ที่เหลืออีก2คน คนหนึ่งเป็นสามีของนาง เขาปล่อยนางไปด้วยความจำใจ เพื่อให้นางรักษาวาจาสัตย์ไว้ โดยที่เขายังมีจิตประวัติว่านางจะต้องเสียตัวแก่ชายอื่น ส่วนไวยสยบุตรชื่อธรรมทัตนั้นเล่า เขาปล่อยนางให้เป็นอิสระ เพราะเขารักนางด้วยตัณหามาแต่แรก เมื่อตัณหาเบาบางลงแล้ว เขามิได้จริงจังอะไรต่อนางอีก โจรนั่นสิ เป็นคนร้าย ทำมาหากินด้วยความทุจริต หากินอยู่ในความมืด คอยแสวงหาเหยื่อ เขาปล่อยนางไปและไม่เอาเครื่องประดับของนางเลย เพราะเห็นใจว่านางเป็นคนดี เมื่อเวตาลได้ฟังดังนั้นก็ส่งเสียงหัวเราะ ไม่กล่าวประการใด ละพระอังสาของพระราชา แล้วลอยกลับไปสู่ต้นอโศกตามเดิม ส่วนพระราชาผู้มีความเพียรไม่ท้อถอย ก็เสด็จติดตามเวตาลไปโดยไม่ลังเลพระทัย มีความมุ่งมั่นที่จะจับตัวเวตาลมาอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป สวัสดีค่ะ